อันนี้คือต้นโสมไทยนะคะ ตอนนี้แม่ก็เอามา ขยายปลูกไว้ที่นครสวรรค์นะ ก็เตรียมเอาไว้เดี๋ยวเผื่อตอนเราเกษียณเนี่ย เราจะได้มี ผักที่ เรารับประทานได้เนาะ ก็คือทำไมเลือกปลูกโสมไทยหนึ่งก็คือรสชาติเขาเนี่ยอร่อยนะ แล้วก็โสมไทยเนี่ยเป็นพืชที่ตัดซ้ำได้ เขาจริงๆเขาก็เป็นพืช ที่มีอายุแหละ น่าจะประมาณสัก2 ปี แต่พอเราตัดแล้วเขาก็จะแตก ตัดแล้วเขาก็จะแตก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปลูกบ่อยๆ แล้วก็พอเขามี ดอกแล้วมีเมล็ดแบบนี้ เขาก็จะปลิวไปตามลม แล้วเขาก็จะงอกเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้แม่ก็ 43 จะ 44 แล้ว เหลืออายุงานอีก 16 ปี กว่าจะเกษียณเนี่ย โสมไทยก็คงเต็มนครสวรรค์แล้วนะคะ โอ้ไม่ถึงกับเต็มนครสวรรค์แล้วก็คือคงเต็มหน้าบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะลดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องซื้อพืชผักที่จะรับประทานนะคะ ก็โชคดีตรงที่ว่า แม่เนี่ยเป็นคนกินง่าย ตัวเองเป็นคนกินง่ายนะ อะไรก็กินได้ อย่างตอนนี้เนี่ยเล็งๆที่เห็นเลยก็คือกระเจี๊ยบ ชะอม กระเจี๊ยบกับชะอมนี่ก็ ชะอมนี่คือปลูกทีเดียวแล้วก็ตัดได้ยาวๆเลย 10 ปีได้ แล้วก็มันก็จะแตกเรื่อยๆ กระเจี๊ยบเนี่ยก็คือตัดแล้วก็เม็ดร่วงงอกเอง เม็ดร่วงงอกเอง สบายเลย ถ้าช่วง ฤดูฝน แล้วก็ ปลายฝนต้นหนาวของกินไม่ต้องซื้อ พืชผักไม่ต้องซื้อนะคะ เยอะมาก พอในส่วนของช่วง แล้งเนี่ย เราก็รดน้ำเนาะ แล้วก็ให้เขาแตกยอดใหม่ ก็ ยังจะพอมีแหล่งน้ำที่เราจะใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานในระบบที่พอ หลังอายุ 60 แล้วเนี่ย ตกงาน <laughs> ก็คือไม่มีงานทำเนี่ย ก็ให้เริ่มที่จะคิดว่าจะ มาปลูกอะไรหรือว่าจะมาทำอะไรตั้งแต่เนิ่นๆมันจะได้ไม่หนักแรงมากถ้าเรามาเริ่มปลูกเริ่มทำตอนอายุเยอะอะสักแบบเฮ้ยใครคิดว่าแบบเฮ้ยอีก5 ปีอะไรเงี้ยเฮ้ยตอนนั้นอายุ55เราก็ไม่แข็งแรงแล้ว ทำไม่ไหวละตอนนี้เราก็มาทำแบบเล็กๆน้อยๆจุ่มจิ๋มจุ่มจิ๋มเก็บเงินแล้วก็ปลูกต้นอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าเรากินได้เตรียมไว้เลยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์โสมไทยก็ง่ายมากเลยนะก็คือพอเรา เด็ด ตัวใบเขาออกแล้วอย่างเงี้ยใบที่แบบ อร่อยนะแล้วก็เรานิยมกินก็คือใบประมาณ แบบนี้นะก็ ไม่อ่อนก็อร่อยแล้วก็ใบประมาณนี้อร่อย ถ้าเกิดว่าเป็นใบที่เขาแก่นิดนึง ก็กินได้เพราะว่าเขานิ่มแต่เขาจะมีออกรสเปรี้ยวๆนิดนึง ช่อดอกเนี้ยจะมีรสชาติประมาณเป็นมันๆนะแล้วก็พอใบล่างๆลงมาพอเขาเริ่มแก่ปุ๊บเขาก็จะมีความออก เปรี้ยวนิดนึงไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ทำอะไรกินได้บ้างก็ ลวกจิ้มน้ำพริกได้เนาะผัดใส่ไข่ได้นะคะแล้วก็ แกงเลียงได้แกงส้มได้ได้หมดเลยทุกเมนูนะ ถ้าอยู่กรุงเทพก็คั่วไข่นี่เป็นต้นที่เราตัดมาพอเราเอายอดเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เอาไปชำได้ซึ่งในตัวของโสมไทยเองเนี่ยมีวิตามินตั้งแต่ตัวใบ ยอดใบกิ่งกินได้หมดเลยแล้วก็อย่างตัวก้านที่เขาเป็นแข็งๆแบบนี้สามารถที่จะเอาไปต้มแล้วก็ดื่มน้ำได้เพราะฉะนั้นถ้าง่ายๆที่บ้านเราก็ใส่ลงไปในแกงเพื่อให้เขามีน้ำออกมากับน้ำแกงได้เลยเนาะแต่เขาเรียกว่าอะไรมันแก่แล้วมันเคี้ยวไม่ไหว เราก็ใส่เป็นท่อนๆอ่ะเหมือนตะไคร้ที่เราแบบก็ให้น้ำเขาเอาน้ำเขาออกมานะในส่วนของรากเนี่ยก็มีส่วนที่มีประโยชน์สูงสุดของเขาเลยอ่ะก็คือรากเขาชื่อว่าโสมเรียกว่าเป็นโสมรากเขาก็จะเป็นเถาๆแบบเหมือนหัวโสมเลยแต่ว่าจะเล็กกว่านะคะแล้วก็มีประโยชน์สรรพคุณทางยาเหมือนกันลดการอักเสบนะคะก็กินอาหารให้เป็นยานะดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ อย่างเนี้ยพอเราได้รับประทานตัว เส้นใยเนาะแล้วก็เราก็ได้วิตามินแล้วก็ได้เส้นใยจากตัวโสมไทยนะคะก็ทำให้เราลดโอกาสที่จะเกิดโรค NCD โรคต่างๆเนาะแล้วก็ลดโอกาสที่เราจะเป็นความดันเบาหวานนะคะ ได้ ตอนนี้ตัวเองก็43แล้วนะคะก็ยังไม่มีโรคประจำตัวนะคะใดๆเนาะ การที่เราไม่มีโรคประจำตัวใดๆในตอนนี้ไม่ได้เป็นว่าเราโชคดีหรือว่าแบบ เป็นเรื่องของวาสนาหรือบุญเก่านะจ๊ะไม่ใช่ <laughs> เป็นเพราะว่าเราก็มีความ ตั้งใจในการที่จะแบบว่า ไม่ได้เข้มงวดแต่ว่าเราก็เลือกที่จะ รับประทานอาหารให้แค่พอดีกับที่ร่างกายต้องการแล้วก็ส่วนที่ร่างกายไม่ต้องการ ต้องการน้อยนะแต่ว่าจิตใจเราต้องการนะคะก็คือพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้นะก็ถามว่ากินไหมก็กินนะแต่ว่าก็รับประทานแค่พอดีแล้วก็ไม่บ่อยมากเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้ต้องการอ่ะและเราเป็นจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างนี้เราก็ต้องดูแลร่างนี้ให้ดีนิดนึงเพราะว่าเราก็ปรารถนาที่จะมีสุขภาพดีจน อยู่ได้โดยมีสุขภาพดีนะคะก็อยู่ได้แค่ ตามสมควรแก่อายุเนาะคนเราก็มีอายุขัยที่ถูกกำหนดไว้แล้วโดยความชราภาพนะคะ ถ้าคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายได้ดีเราก็จะได้เป็น คนแก่ที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะได้อยู่ ได้ท่องเที่ยวเนาะได้ท่องเที่ยว ได้ท่องเที่ยวอย่างที่เราวางแผนไว้อย่างที่ใจเราต้องการนะคะ ไม่ต้องมีผู้ดูแลใกล้ชิดนะตอนนี้ก็ถามจริงๆสังคมตอนนี้ก็เราคงไม่สามารถที่จะหาดูแลใกล้ชิดที่เป็นโหมดของลูกหลานได้นะทุกคนก็มีลูกน้อยทุกคนลูกทุกคนก็ต้องไปทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เจริญเติบโตและเจริญวัยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างเป็นคนที่มีสุขภาพดี เงินที่จะไปจ้างใครมาดูแลตอนแก่นี่ก็ แพงมากนะบอกเลย แพงมากเพราะฉะนั้น เตรียมสุขภาพร่างกายให้ ข้อเข่าดีไปจนอายุ สักแบบ75อะไรอย่างเงี้ยให้ข้อเข่าดียัน75นี่ก็เก๋ไก่มากแล้ว หลังอายุ75ก็เตรียมตัวได้เลยเราอาจจะแบบว่าลาจากโลกนี้ไปอย่างเฉียบพลันหรือจริงๆมันก็ ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นที่จะลาจากโลกนี้ไปอย่างเฉียบพลัน อุบัติเหตุ พรากทุกคนจากโลกใบนี้ได้ทุกช่วงวัย อยู่ในท้องไม่ได้เกิดก็มี ด้วยอุบัติเหตุนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ